สวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับ4 โมงเย็นเอาอีกแล้วนี่กอนี้เลยครับกอสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ ทำให้โคบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะหมดสักทีวะ <laughs> มาก เอาอีกแล้วครับวันนี้กอสุดท้าย โล่งเลยครับ ร้อนเลยครับบ้านผมสุดยอด เดี๋ยวต้องหาผ้าใบมากางเนี่ย ใช้แล้ว เอาไปเลย แท้ โอ้ ดีดีจริงๆเลยพี่น้องโอ้ ตรงนี้ก็จะแคบหน่อยฮะ ซ้ายก็อู่ขวาก็ ร้านสแตนเลสนะครับ เดินปุ๊บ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  โคบอกเฮ้ยจะไปทางไหนดีเนี่ย <laughs> รวบโอ้ ครับเนี่ยครับ กอนี้นี่ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับกอเนี้ย จนเลยครึ่งคนไปแล้วเนี่ยผมเนี่ย ทีนี้ก็โล่งเลยฮะพอโล่งแล้วก็ต้องกั้นรั้วแล้วครับทีเนี้ย ต้องไปซื้อเสารั้วมากั้นนะครับ เหนียวมากเลยครับโหสุดยอด นี่ครับด้านหลังนะโล่งเลย กวาดเรียบร้อยครับเก็บกวาดเรียบร้อยหมกเรียบร้อยแล้วฮะโล่งเลยครับข้างหลัง หินเป็นก้อนๆเลยอะ หินนี่ก้อนไม่เริ่มเลย โอ้สะเทือนเลย เฮ้ย อันนี้เขา กวาดไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอโค่นลงเสร็จก็ค่อยโกยไปใหม่ โกยเอาไป หมกฝั่งนู้นนะครับ หมดแล้ว เอายังไงดีเนาะ จะโดนหลังคาเขาไหมเนาะ <laughs> อ๋อก็ต้องค่อยๆดึงลงมาเงี้ยครับ อุปสรรคเยอะฮะอุปสรรคเขาเยอะ ก็ฝั่งหลังๆบ้านนี่มันโล่งๆครับไม่มีอะไรครับ ดึงแบบกระชากกระชากได้แต่ตรงนี้มันต้องระวังหน่อยครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็เป็นบ้านนะ เป็นโรงงานสแตนเลส ตรงข้างหน้านู้นก็เสาไฟครับพวกเสาไฟสายไฟฮะ เวลาเนี่ยผมก็ต้องคอยยืนบอกแกครับว่าเดี๋ยวมันติดสายไฟอะไรเงี้ย ว้าวโอ้โหโหดร้าย เนี่ยฮะมันจะช้าหน่อยครับเพราะว่ามันมีอุปสรรคนะครับ มีสิ่งปลูกสร้าง แซะแซะแงะแงะแซะแซะแงะแงะแซะมากไปก็โดนท่อประปา <laughs> น่าจะมีท่อประปาไปบ้านข้างในด้วยเนี่ย เผื่อได้ต่อท่อใหม่อ่ะ ก่อนนี้เสร็จก็หมดวันพอดีแล้วครับ จวบ ตอนเนี่ย ให้คนที่เขามารับซื้อพวกกอไผ่มานะเขาไม่เอาเลยนะ เขาไม่เอาเลยไม่รู้เขาบอกว่ามันยังไงก็ว่าอะไรนะมันบ้องมันไม่สวยไม่อะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะมันเป็นกอไผ่เก่านะครับ บางทีมันก็แตกบ้างอะไรบ้างเนี่ยฮะทรงมันจะไม่สวยไอ้ข้างหลังเนี่ยมันก็เพิ่งออกใหม่นะครับ คนที่เขามารับซื้อเขามาตัดเขาไม่เอาเลยนะ มันเหมือนไม่คุ้มเขาอะครับ ก็เลยนี่แหละครับ หมกซะเลย เพราะแถวทางบ้านผมนี่เขาไม่ค่อยทำอะไรจักสานอะไรหรอกครับ ตอนนี้โครงการปลูกท่อมอย่างเดียว <laughs> ภาษีก็จะขึ้นนะภาษีที่ดินว่างเปล่าเนี่ย เขาก็ต้อง ปรับพื้นที่เพื่อจะ ปลูกนู่นนี่นั่นนะ ไม่ให้เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับถ้าเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วมันจะเสียภาษีแพงมาก ของผมนี่ก็วัดเมื่อสมัย ปีแล้วนี่เสีย ค่าป้ายค่าภาษีอะไร เฉพาะของเทศบาลก็หลักร้อยนะครับตอนนี้วัดเสร็จปุ๊บเป็นหลักพันแล้วครับ เสียเงินหลายพันนะครับต่อปีตอนนี้ เฉพาะที่อู่นะฮะ เฉพาะของเทศบาลนะครับ เขาปรับใหม่หมดนะฮะเขาวัดพื้นที่ใหม่แล้วก็ ปรับ เขาเรียกอะไรปรับ เขาเรียกปรับค่าบริการใหม่นะครับ ก็ ปีละครั้งครับไม่เป็นไรฮะปีละครั้ง โอ้ โล่งเลยอ่ะ ข้างหลังก็โล่งหมดแล้ว กวาดเก็บเตียนเรียบร้อย เหลือแต่บ้านผมนะยังรกอยู่ <laughs> เหลือแต่ที่บ้านผมเนี่ยแหละครับยังรกมันรกไม่รกต้นไม้นะครับรกขยะครับ ค่อยๆลงค่อยๆลงนะครับเนี่ยครับมันติดมันมีอุปสรรคนะฮะ ร้านสแตนเลสเขาก็จะตัดเขาก็ตัดลำบากนะเพราะว่ามันรกไปหมดนะครับมัน เขาตัดแล้วมันก็ดึงลงไม่ได้นะครับก็เลยต้องรอวันเวลานะฮะรอมาเป็นปี จนมาถึงวันนี้นะครับ ก็ได้เวลาเอาลงแต่เราก็ต้องเอามาหารั้วมากั้นแล้วนะ ต้องทำรั้วใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ กั้นรั้วก่อน ตรงนี้ก็ รั้วนี่น่าจะประมาณหลายต้นอยู่นะเดี๋ยวต้องให้เสี่ยเอ็มเข้ามาดูก่อนเดี๋ยวให้เสี่ยเอ็มแกมา เคลียร์ลิงพื้นที่ก่อนแล้วก็ให้แมคโครเล็กเอามาเคลียร์ก่อน แล้วค่อยปักรั้วใหม่ครับ ก็จะปักมาถึงแค่ขอบบ่อนะครับ มาถึงแค่ขอบบ่อ ให้คือเราปักรั้วให้รู้ว่าเป็นเขตบ้านนะครับ ใครเข้ามานอกเหนือจากทางเข้าทางออกนี่ก็ถือว่าเป็นการบุกรุกนะฮะ <laughs> คือปักรั้วให้รู้ว่าท่านไม่ควรเข้าทางนี้นะครับ ท่านควรจะเข้าให้ถูกทางนะฮะเข้าตามตอกออกตามประตู อันนี้ ผู้ไม่หวังดีก็อาจจะเข้าทางหน้าต่างนะฮะ <laughs> แต่ออกทางประตูครับ ก็ช้าครับกอนี้ ทั้งใหญ่และมีอุปสรรค โอ้ อันนี้รถใหม่นะครับไม่ใช่รถบิวนะครับ รถจาก บริษัทอริยะนะฮะรถใหม่นะครับไม่กี่เดือนเองนะครับ นะฮะ ออก เพราะว่า ทีมงานนี้ มีแต่งานใหญ่ๆนะครับผม ก็จะใช้แต่รถใหม่นะฮะ เมื่อก่อนเขาก็ใช้รถเก่าครับทีนี้งานเขาเยอะขึ้นโตขึ้นนะฮะ แล้วก็มีงานหลวงด้วยนะครับ เขาก็เลยจำเป็นต้องใช้รถใหม่นะฮะเพื่อให้ทันงานนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไปเสียไปฮะมันจะโดนปรับนะครับเขาก็เลยเล่นรถใหม่ โอ้ โอ้ อันตรายอันตราย อยู่ใกล้ไม่ได้ครับ คนขับแกขับทั้งวันแล้ววันเนี้ยงงแล้วเอ้ยจะเอาตรงไหนลงก่อนดีวะ เนี่ยครับมันก็จะมี ลำที่แบบลำเก่าๆนะฮะ ที่ผมเคยตัดเอาไว้อะเอาแบบเลื่อยต่อแป๊บยาวๆแล้วก็เอาไปล้วงเข้าไปตัดนะฮะ พอมันเกิดมาใหม่เนี่ยพอมันเกิดมาใหม่มันแทงยอดนะครับ พอมันเกิดมาใหม่มันแทงยอดนะ พอมันแทงยอดอยู่ในกอผมก็ล้วงเข้าไปตัดแม่มันเกิดใหม่นะครับ ตัดจนเบื่อแล้ว <laughs> ตัดจนเบื่อเลย พอดึงลงมาแล้วก็ลาก เอาไปเก็บ พอเขาขุดหลุมไว้รออยู่แล้วนะฮะเขาขุดหลุมไว้รอแล้ว โล่งเลยครับทีนี้ โล่งจนไม่น่านอนนะโล่งจนนอนไม่หลับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาหลายนาทีนะฮะเพราะว่า มีอุปสรรค ทั้งซ้ายและขวา ตะกอหลังบ้านนะแป๊บเดียวครับ ล้มกระชากล้มกระชากดึงมาเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆมาทีละนิดทีละนิด โอ้ หลบก่อนเดี๋ยวดูทรงมันต้องมาทางนี้แน่ อืม ตุ๊บ <laughs> หักทีละกิ่งทีละกิ่ง <laughs> เพราะว่ามันมีบ้านนะครับ ก็เลยมันต้องค่อยๆทำมีเสาไฟด้วยนะฮะนะ มีเสาไฟทางนะครับนั่นนะใกล้ๆนะครับ เลยค่อยๆระวังหน่อยนั่นน่ะ ปิดคลิปแจ๋วเลยใกล้หมดแล้วนี่ เฮ้ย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 
กลัวมาหามัน
เฮ้ยไม่ต้องมาทางนี้เลย แหมดู
เอ้ยผมมอง
ดู โอ้ก็เอาเข้าฟันแล้วก็สะบัดไปเหมือนเดิมแหละ คุณพี่เอ้ย แงะ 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 <laughs> เล่นอยู่แค่สองกิ่งเนี่ย ไฟเด้ น่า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 โอ้ยมอไซค์ แกไปมองแต่ตรงนู้นนะแกไม่ได้มองสายไฟ ดีดดีดครับไม่หัก <laughs> ดีดดีดโอ้ เริ่ม ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกหน่อยเดียว
200
ได้เวลาแล้วมั้ง ฮะ ได้เวลาสั่นแล้วมั้ง คนขับเริ่มไม่นิ่งแล้ว
ไม้หมอย
เออเออเออ <laughs> แกกลัวมันไม่หักครึ่ง เนี่ยเดี๋ยวดีดอันนั้นเออหัก อ้าวไปล้มไปหลังคาเขาแล้ว ไหนมีดึงมีดึง <laughs> มีดึงกลับด้วย
หักแล้วอ่ะ
ลากมาว้าลูดมาเลยอะ <laughs> ลูดมาเลยอะ
ผิวโคตรเหนียวเลย
ฮะ
ก็ผิวแม่งเหนียวไง
เหนียวดิ
เฮ้ยสายไฟมานี้
กะเอามาหมดเลยทีเดียว เรียบร้อย ที่เหลือดึงอย่างเดียวแล้ว สับดึงสับดึงเดียวแล้วทีเนี้ย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ